สวัสดีค่ะ ในที่สุดลิซ่าเราก็ออกจากการใส่ชุดสีขาวแล้วค่ะ แม้สีจะน่ารักเบบี้คิวแต่ความเข้มข้นยังคงมีอยู่
I want to know, can someone please explain to me?
คลิปนี้มาส่องความสวยน่ารักของเมนเทอร์ลิซ่าในรายการ Youth with You Season 3 พร้อมกับความเข้มข้นที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง กับการเฟ้นหาไอดอลที่จะมาเป็นบอยกรุ๊ปวงใหม่ของประเทศจีน ซึ่งในวันนี้ก็เดินทางมาถึง EP 7 แล้ว เผยความสนุกตื่นเต้นไปกับการสอนสุดเข้มงวดของเหล่าเมนเทอร์ ที่คอยให้คำแนะนำและการแสดงบนสเตจของเหล่าเด็กฝึก ที่จะมาสร้างสีสัน โชว์ความสามารถกันในวันนี้ เพื่อนๆก็อย่าลืมให้กำลังใจและร่วมโหวตกันด้วยนะคะ
When you down, you can you put
ทั้งนี้นอกจากการแสดงของเหล่าเด็กฝึกแล้ว สิ่งที่แฟนๆพูดถึงคงหนีไม่พ้นลุคสไตล์ใหม่ของคุณเมนเทอร์ลิซ่าที่ต่างไปจาก EP กันก่อน มากับคอลเลคชันใหม่ปี 2021 จากซีลีน พร้อมเสิร์ฟความน่ารักแบบจัดเต็ม เผยโมเมนต์สุดเข้มงวด ซึ่งแอดก็รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน จะน่ารักน่าเอ็นดูขนาดไหน มาดูกันเลย
Okay. Can someone please explain to me? <gasps> I miss you guys too. When you down, you
และนี่ค่ะก็เป็นโมเมนต์ของเมนเทอร์ลิซ่าสั้นๆ จากรายการ Youth with You Season 3 EP 7 ที่เพิ่งปล่อยออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน อีกทั้งคุณเมนเทอร์ของเรายังได้พูดคุยกับศิษย์เก่าที่เดบิวต์เป็นวง The Nine จากซีซั่นที่แล้ว ส่งความคิดถึงด้วยท่าทางสุดน่ารักแบบนี้ พร้อมบอกกับซูซินด้วยว่าจะ call ไปหานอกรอบ เล่นทำแฟนๆอิดกันเบาๆ น่ารักสุดๆ ส่วนใครได้ดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปได้เลย ก็มาคอยติดตามสนับสนุนรับชมกันต่อไป อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ